อีซูซุดีเเม็ก All New 1.9 ปี 2021 ผ่อนเพียงเดือนละ 6,600 บาท จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ คันนี้แถมฟรีล้อแม็กจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมแม็กแต่งซิ่งขนาดขอบ 18 คันนี้เบาะคู่หน้ามาพร้อมเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีขาว ส่วนเบาะแคปด้านหลังมาพร้อมเบาะหนังสีดำ มาพร้อมพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า เลขไมล์เพียง 58,290 กิโล กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องเสียงมาพร้อมเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ CD MP3 ได้ วิทยุ AM FM เสียบสาย AUX USB ได้ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ AC ส่วนระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ manual ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวเกียร์ 6 สปีด สำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Isuzu D-Max All New Space Cab 1.9S Manual รถปีคศ 2021 ราคาเปิดขายเพียงแค่ 369,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,600 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวด สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ สามารถติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ